ไกรศีลครับ
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สุขภาพไม่ค่อยเต็มร้อยกันนะฮะ ก็เรื่องเคล็ดลับต่างๆ ไม่คุยละ เพราะว่าผมว่า พี่ฟ้าน่าจะ fulfill ให้เต็มที่ ทั้งหมดอยู่ที่นั่นแหละครับ ง่ายมาก แล้วปีนี้พี่ฟ้าก็คงจะเข้ามาช่วยในการตัดสินมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะเชิญพี่ฟ้าเข้าในกลุ่มด้วยนะครับ ตอนนี้น้องๆ 77 คนมีกลุ่มเรียบร้อยนะครับ ซึ่งเป็นอย่างที่พี่ฟ้าพูดครับ นะฮะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อนอกจากว่า เดี๋ยวก่อนจบจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเอาเรื่องของการทำมาหากินก่อนละกัน เราเริ่มต้นตั้งแต่วินาทีนี้แล้วการแข่งขันอย่างเป็นทางการ ถึงแม้เราจะไม่อยู่ด้วยกันนะครับ จนถึงวันที่ 23 เดือนหน้า เดือนกุมภาพันธ์ แต่ว่าตั้งแต่เย็นนี้เป็นต้นไป ผมมั่นใจว่าน้องทั้ง 77 คนจะต้องฝึกฝนความเป็นคนในโซเชียล พี่ฟ้าบอกไปแล้วนะครับว่าเราต้องไปอยู่บนแพลตฟอร์มไหนบ้าง ไม่อยากพูดซ้ำนะครับ เพราะมันดีที่สุดละ แต่หลายๆคนยังไม่ทำและหลายๆคนทำแต่ ยังไม่ได้มีวิญญาณ ได้แค่ทำไปก่อน มากี่ครั้ง พี่เจอ 8 คน 9 คน 10 คน คนดู 12 20 30 40 จน100บอกเลยว่า แรงดึงดูด เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าดูแล้วเบื่อ พี่ก็หนี แน่นอนอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นในปีนี้ต้องยอมรับว่าคนดูโซเชียลอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่ถดถอย นะฮะ พูดได้เลยว่าถดถอยจากปีก่อนๆที่ผ่านมา ทั้งๆที่โซเชียลกำลัง improvement แนวขาขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย หลายๆคนดูเหมือนไม่ได้ตามแนว ไม่ได้ตามเทรนด์ เพราะฉะนั้นไปแก้ปัญหาตัวเอง ทำอะไรก็ได้ เราไม่มีข้อจำกัดนะฮะทำอะไรก็ได้ได้ทุกอย่าง แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่าคิดว่าคนดูไม่มีชีวิต คนดูคือเพื่อนเราที่มีชีวิตจริงๆทุกคน นะฮะเราถอดวิญญาณออกมาอยู่กับเขา คุยกับเขา ขอเขา คนดูน้อย 8 คนเนี่ย ผมขอคนละ2แชร์ได้ไหมครับ ขอแค่คนละ2แชร์ ฝากกดติดตามผมด้วยขอคนละ2แชร์ ผมอยากมีคนดูขึ้นสัก15คน ขอเขาดีๆ พลังเราต้องมีพลังเราต้องไม่ตกนะครับ ขอคุยเรื่อง TikTok นิดเดียวแล้วเดี๋ยวไปเรื่องนี้เลย จริงๆแล้ว TikTok เนี่ยมันเป็นกลยุทธ์ที่เขามีชีวิต ทุกอย่างที่เราพูดกับเขาเขาเข้าใจหมด ด่าเขาเดี๋ยวคนดูก็ลง ไม่พอใจเขาชมเขาไป นะฮะชมเขาไป ชมว่า TikTok ดี ช่วยเปิดการมองเห็น I love TikTok นะ อะไรเงี้ย สิ่งสำคัญคือต้อง positive thinking กับ TikTok ตลอด ต้อง believe ต้องเชื่อ อย่างต่อไปห้ามทำผิดกฎเด็ดขาด ไม่ว่าจะเผลอหรืออะไรใดๆถ้าเผลอขอโทษเขาด้วย และต้องไม่ให้เกิดซ้ำแล้วเขาจะเป็น AI ที่จำ ว่าคุณพูดหยาบ มันก็จะติดคำว่าหยาบจะขึ้นเตือนตลอดเวลา นะครับสำคัญคือคุณจะต้อง concern คนดูและ concern สินค้า TikTok ไม่ชอบคน ขึ้นมาเราเล่น จะขายถ้าติดตะกร้าคือตั้งใจขายคุยสินค้าคุยคนดู close sale นะฮะ จำกัดเวลาจำกัดจำนวนเป็นเทคนิคทางการตลาดที่เขาชอบมากเช่นเรามีทั้งหมด แค่100ชุดนะครับวันนี้อะไรอย่างเงี้ยจำกัดจำนวนจำกัดเวลาอ่ะหนูให้5นาทีเดี๋ยวหนูเปลี่ยนสินค้าแล้วไม่มาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเป็นเทคนิคแบบนั้นทุกคนมีชีวิตหมด TikTok มีชีวิตจริงคนดูมีชีวิตจริงเราก็ต้องเป็นชีวิตจริงด้วย นะครับกฎกติกาที่ห้ามพูดคือต้องห้ามเด็ดขาดของต้องมีอยู่นะครับความสนใจของเราเนี่ยมันเหมือนเราสอบอะครับถ้าเราสนใจข้อสอบ เราสนใจที่จะตอบ เราก็สอบผ่านทุกครั้ง แต่ถ้าเราผมเห็นรุ่นพี่ก็เหมือนกันวางสินค้าแล้วก็มัวแต่กินข้าวคุยกับเพื่อนนอกจออะไรไม่รู้เละเทะ คนดูจาก popular เคย 4-5 พันก็เหลือ300เพราะมันจะจากเราไปวันละ20 30 100 200มันไป ไม่จีรังนะครับ นะฮะ social network ถ้าคุณไม่อยู่กับมันแบบจริงจังไม่จีรังแน่นอน ต้องอดทนทุกคนเห็นผมขายของไหม ผมก็อดทนเมื่อคืนนี้ เมื่อวานเหนื่อยมากแต่ก็เป็นวันที่ต้องรักษาทั้งเการักษาทั้งไข้หวัดที่ติดงอมแงมมาตลอดเวลาเมื่อวานนี้ผม story ใน Instagram แล้ว ผมได้เท่าไหร่ ดูซิในนี้ใครตอบถูกยกมือ 1.4 ล้านก็ยังเก่งก็ยังถือว่าติดตาม social network ผมเมื่อวานก็ขายได้ 1.4 ล้านผมพยายามจะ remain ที่1 ล้านให้ได้ถ้าสุขภาพดี นะฮะนี่ขนาดไลฟ์ที่บ้านนะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเรา challenge กับคนดูเราอยู่กับเขาเวลาที่ดีที่สุดคือเวลาประมาณ2ชั่วโมงต้องอยู่ให้ได้2ชั่วโมง up นี่จะเริ่มเก็บเกี่ยวแล้วไม่มีหรอกครับที่เราปลูกปั้งต้นกล้าแล้วเราจะได้กินไม่มีทาง รู้ไหมบางทีคนดูขึ้นไปถึง 1,800 2,000 อันนี้ของผมนะอยู่ๆลดลงมาฮวบฮวบฮวบเหลือ500คุณลดเลยนะครับลดเป็นลำดับเลย TikTok มันจะเหมือนผีหลอกถ้าจะลดมันจะลดไปเรื่อยๆลดไปเรื่อยๆลดไปเรื่อยๆเหมือนชวนกันออกไปเฮ้ยมึงออกเถอะกูไม่ชอบดูมันมึงออกกูก็ออกมึงออกกูก็ออกจนเหลือ400ต้องอดทนครับแต่ถ้าอดทนไม่ไหว ให้ปิดเลยแล้วเปิดใหม่อีกทันทีอีกสัก5วินับ1 2 3 4 5เปิดใหม่ครับ นะฮะเผื่อมันจะเปลี่ยน AI นะครับมันมีวิธีง่ายๆแต่ถ้าใช้ความอดทนใช้เสียงประหลาดเข้ามาช่วยนะฮะใช้อะไรต่างๆใช้กระดิ่งก้องแกงก้องแกงนิดหน่อยบางทีมันฟื้น400อยู่พักหนึ่ง500 600เมื่อวานผมลองดูกลับมาเป็น 2,200 อีก แล้วพอเมื่อแตะ 1,500 ขึ้นไปผมขายกระจายเลย ผมรีบดันเลย แล้วผมชมมันด้วย เห็นไหม TikTok เขาเปิดการมองเห็น TikTok เขาชอบมากให้พวกเราได้ขายของ ทุกคนต้องรีบซื้อขอบคุณ TikTok เดี๋ยวคอยดูนะ 1,500 เลยเดี๋ยวต้อง 1,600 ต้อง 1,600 แน่นอนแล้วเพราะเราขายของดีขายของถูก TikTok ก็ 1,600 ตาม เดี๋ยว 1,700 มันก็ 1,700 ตามมันบ้าจี้ ก็ไปถึง 2,000 ผมก็เก็บเกี่ยวสบาย แป๊บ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 300,000 400,000 500,000 ก็ถึงเวลาซัดก็ต้องซัดเต็ม นะฮะ อันนี้พูดให้ฟังอ่ะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องไปใช้ความอดทนใช้ความจริงใจ เขามีวิญญาณ เขามีสมอง เขามีโคตร AI เลย เพราะฉะนั้นอย่าเล่นกับเขาแบบเฉยเมย อย่าแบบมองเขาเหมือนไม่มีวิญญาณ อยากทำอะไรก็ทำกินข้าวคุยกับเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวไงคุยนอก เขาไม่ชอบ ยังไงก็ไม่มีวันเจริญ ถ้าทำแบบนั้นนะฮะขายคือขาย คุยคือคุย อ่ะมาถึงเรื่องสิ่งแรกที่เราอยากจะ inform Best Arrival นะครับ เขาบอกไปแล้วพูดสั้นๆ ไปหาเงินมาให้ทุกคนละ จะได้ค่าแต่งหน้าทำผมคืน Best Arrival ไม่ได้ประกวดความสวย ประกวดความครีเอทีฟ และความตั้งใจ และประกวดหาจุดเกิด หรือเป็นโซเชียลไวรัลในวันนั้น ประกาศผลทันทีที่เข้า 3 รางวัลรางวัลละ 100,000 บาท รวมแล้ว 300,000 บาทได้ทันทีวันที่ 23 แจกเลย แจกเลยทันที เพราะฉะนั้นเอาเงินล่อแล้วนะ ล่อเต็มความสามารถแล้ว เพราะฉะนั้นคุณต้องไปคิด ไม่ใช่มาใหญ่อย่างเดียว คุณต้องคิดด้วยว่า มันจะสอดคล้องอะไรกับปัจจุบัน มันจะทำอะไรให้กับทุกคนตื่นเต้น มันจะทำอะไรให้ทุกคนพูดถึงเรา และสื่อต้องพุ่งเข้าหาเรา นะฮะ อันนี้สำคัญมากนะครับ อ่ะนั่นคืออีเวนท์ที่จะเกิดขึ้นสั้นๆ วันที่ 23 นะฮะ 19 โมง 10 โมงมาถึงบ่ายไม่เกินบ่ายโมงรู้ผลเลย ประกาศผลแจกเงินเลยทันที อีเวนต์ต่อไปที่สำคัญมา Star is Born Award ในปีนี้นะครับ เรามีทีมช่วย survey ด้วย เราต้องการ 2 คน 2 คนนี้เดี๋ยวเราจะมีmechanic ในการหาให้จาก 77 คน การันตีได้เป็นนักแสดงทันที ร่วมแสดงซีรีส์เรื่องเดียวกับที่พี่อิงฟ้าเล่น แล้วไม่ใช่เล่นเป็นตัวประกอบ เล่นเป็นหนึ่งในตัวหลักที่เราจะเริ่มถ่ายทำประมาณเดือนมีนาคม น่าจะเสร็จ แล้วเราจะรีบถ่ายทำตามหลังให้ เพราะฉะนั้นสองคนนี้จะเป็นสองคนที่มีคุณค่า มีความหมาย มีโอกาส มีคนดัง มีคนเขียนบทดีนะครับ production ดี ทุกอย่างดี มีโอกาสที่สุดแค่สองคนเท่านั้น นะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องรู้นะครับว่าการที่จะเป็นนักแสดงที่ดี การที่จะมีบุคลิกที่ดีที่คนดูชอบน่าจะเป็นแบบไหน คนดูไม่ชอบความโหดจนเกินไป คนดูไม่ชอบอะไรที่เยอะจนเกินเหตุ คนดูชอบคนเสิร์ฟ นะฮะ คุณต้องเสิร์ฟเป็น และอารมณ์จะต้อง stable นะครับ ไม่เหวี่ยง